สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับผม ซี บี อาร์ นะครับ สามร้อย นะครับผม สีเหลืองนะครับ เหลืองดำ ออกเหลืองเขียวๆนะครับ สภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานเดิมๆ มีรอยตามการใช้งานทั่วไปนิดหน่อยนะครับผม จับหลังนะฮะ มีรอยสีลอกนิดนึง ชุดสีเดิมสวยนะฮะ มีรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับผมตามการใช้งาน โดยรวมตามนี้เลยนะฮะ ยางดอกหนาๆนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆ พร้อมใช้งาน เครื่องดีมากนะครับผม ท่อเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูไมล์นะครับผม ไมล์อยู่ สามหมื่นสามพัน โลนะครับ ไมล์มีรอยร้าวนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับผม น้ำไม่เข้านะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม ขับขี่ดีเลยคันนี้ โดยรวมรถสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์แน่นๆเลย คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับผม อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ